สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ทีมงาน POSPOS เราจะมาสอนวิธีการตั้งค่า format ในส่วนของสติกเกอร์บาร์โค้ดกับที่ออกมาจากตัวเครื่องชั่งดิจิตอลแบบนี้นะคะ โดยเราจะมาเริ่มการตั้งค่า format กันที่ตัวโปรแกรมนะคะ โดยไปที่ตัวฟันเฟืองนะคะ บริเวณนี้เมื่อกดเข้ามาให้เราเลื่อนลงมาส่วนของด้านล่างสุดนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มที่ว่าตั้งค่าบาร์โค้ดค่ะ แล้วก็อันนี้เราก็จะเลือกกันตรงตั้งแต่ตัวหมายเลขบาร์โค้ดรูปแบบ 101 นะคะ แล้วก็มาตั้งค่ารูปแบบบาร์โค้ดเป็น 2 I 4 ตัวนะคะ แล้วก็ P 7 ตัว แล้วก็ตามด้วย C 1 ตัวค่ะ หลังจากนั้นให้ทำการกดบันทึกนะคะ เรียบร้อยนะคะ เราก็ทำการกดปิดในส่วนของหน้าจอได้เลยค่ะ แล้วให้เรามาเลือกที่ไฟล์ข้อมูลสินค้าตรงนี้นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะมีในส่วนของรูปแบบบาร์โค้ดตรงนี้นะคะ ให้เราทำการเข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ โดยเราไปกดเลือกรูปแบบบาร์โค้ดนะคะ ใส่เป็น 101 ที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็เลือกกดตัวนี้เพื่อเป็นการตั้งค่าให้เหมือนกันทุกรายการสินค้าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะกดอัปโหลดข้อมูลเพื่อทำการเชื่อมต่อไปยังเครื่องชั่งของเรานะคะ เป็นการอัปเดตข้อมูลค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาลองในส่วนของใช้งานตัวเครื่องดูนะคะ ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ เหมือนกับที่เราให้ดูอันนี้นั่นเอง สุดท้ายนี้แล้วก็ในส่วนถัดมานะคะ เราก็จะมาเชื่อมต่อเข้าสู่ตัวโปรแกรม POSPOS นะคะ โดยเราไปที่ Windows App ของ POSPOS นะคะ แล้วก็มาที่ตัวเมนูตั้งค่านะคะ แล้วก็เลือกสแกนบาร์โค้ดค่ะ แล้วให้เราเลือกตรงนี้ประเภทบาร์โค้ดเป็นรหัสสินค้าแล้วก็ราคานะคะ แล้วก็กดทำการบันทึกเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หากว่าคุณลูกค้าต้องการดูรายละเอียดสินค้าและก็สอบถามข้อมูลต่างๆนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่ www.pospos.co แล้วก็ line @pospos ขอบคุณค่ะ